สวัสดีครับ FC ที่ติดตามรับชม ช่องเหรียญแปลก ช่องสมาคมชาแนล พบกันอีกเช่นเคยกับคลิป เหรียญ สองเหรียญนี้ เป็นเหรียญพ.ศ. หายาก จำนวนการผลิตน้อย เป็นเหรียญยอดนิยม วงการเหรียญ ประกาศรับซื้อ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ก็มาพบกับเหรียญแรก เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2543 จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ล้านกว่าๆเกือบ2 ล้าน ก็ถือว่า จำนวนการผลิตที่น้อย ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณ 20-30 บาท ถ้าสวยๆก็50 บาท นะครับ นี่ก็คือเหรียญ ปีพ.ศ. หายาก ใครมีถ้าไม่ขายก็เก็บไว้ นะครับ ต่อไปจะหายากในอนาคต เหรียญนี้ก็เช่นกัน ปีพ.ศ. 2540 เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตเยอะ 9 เหรียญ 9 ล้านกว่าเลยทีเดียว แต่ พบเจอได้ น้อยที่สุด พบเจอยากว่างั้น สำหรับนักลงทุนชาวญี่ปุ่น ก็อาจจะ มีความต้องการ จะซื้อ สองเหรียญนี้ ก็เป็นปีพ.ศ. หายากมีความนิยมในหมู่นักสะสม นะครับ ทั้งสองเหรียญนี้ตอนนี้ ใครพบใครเจอ ก็เก็บ แทบจะหาไม่เจอแล้ว ช่องสมาคมชาแนลก็มี แค่เหรียญเดียว ปีพ.ศ. 2543 ก็มีเหรียญเดียว ปีพ.ศ. 2540 ก็มีเหรียญเดียว นะครับ ก็อยากจะเก็บไว้ก่อน นะครับถ้านักลงทุนชาวญี่ปุ่น ประกาศรับซื้อเหรียญ2 พ.ศ. นี้ เราก็ยินดีแบ่งปัน 2 เหรียญนี้ ราคา 10,000 บาท โดยเฉพาะนักลงทุนชาวญี่ปุ่น นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ช่องสมาคมชาแนลก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้า ถ้ามีโอกาส เราก็จะนำเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญแปลก เหรียญแปลกหายาก เหรียญพศหายาก นะครับก็จะมานำเสนอ ขาย ให้กับ นักลงทุน คนชอบเหรียญ เช่นเคย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ